ลองอันนี้ ไปเก็บไป หญ้าข่อยตาย ผัวข่อยจ่ม จ่มก็ซ่าง ไปเก็บบักแตงมาตำดีกว่า ตากผ้ามานี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มดมาเฮ็ดรัง อยู่กับไอ้สนามหญ้า ต้องซื้อแผ่นหญ้ามาที่นี่ก็ เอามาขุดใส่เจ้าคิดเบิ่งข้อยเอารังมดแช่น้ำ มีปัญญาฆ่ามดเด้ บ่มีไอ้หยังก็บ่มีไอ้ ฟลูออริดานคือบ้านเราเดะ บ้านเรามีฟลูออริดานเนาะเบิ่ง ไข่มันเต็มอยู่นี่เฮ้ยไปสังคัก มดคันเด้พี่น้องมดแบบมีพิษแหมกัดแสบๆเบิ่งเปียงนี่เอายานี่มาก็บ่ work บ่แม่นตายฮอดหญ้าเอ้ยบ่แม่นตายฮอดมดตายฮอดหญ้าผัวก็ด่าบัดทีนี้ แล้วแต่ เฮ็ดเต็มที่แล้วล่ะ นี่ก็ชมผลไม้ดีกว่าสั่ง พี่แหน่พี่น้อง ผสมต้นเลย เงาะก็ได้แต่ออกให้กินอยู่ นี่ก็สิมาเก็บไปใส่ตำบักแตงตำบักถั่วข้อย เอ้ยตำบักหุ่ง นี่เห็นบ่นี่ปลูกเองเลยจ้ะสดๆเลยจ้ะ ปลูกใส่กระถางเด้พี่น้องนี่กระถางแขวนเห็นบ่ กระถางแขวนมันออก เงาะได้กินเซ้ยกระถางน้อยๆนึงเด้นี่นี่เพียงเพีย ดกดก อย่าสิว่าเด้อก็ปลูกเทิงกระถางพร้อมปลูกลอยกระถางพร้อม ข้อยสิเบิ่งว่ามันสิ work บ่ มันขึ้นราจั่งซี้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่มันเป็นรานี่มันคือไหม้จั่งซี้วะ อย่าเพิ่มตายเด้อ ผักชีจีนออกเองเด้อนี่ เกิดเอง พอได้กินคันปลูกแท้ๆบ่ได้กินดอก ให้มันออกเองนี่แหละ สิได้กินพี่น้อง ปลูกเองไปโลด แตงฝรั่งบักแตงพันธุ์อิหยังบุ จากลิดเดิลไหม ซื้อมาจากห้าง มันก็ได้กินอยู่เดะล่ะปลูกในกระถางแขวนเนาะนี่แหมเห็นบ่นี่ ใส่กระถางห้อยต้องเน่งต้องแลงอยู่นี่พี่น้อง หลายอยู่เด้เดี๋ยวข้อยสิไปเก็บให้เบิ่ง เก็บบักไอ้นี่ก่อน ดอกเฟื่องฟ้าก็มีนะอยู่อังกฤษจ้านี่เห็นบ่ บ้านเรานี่ปลูกถิ่มปลูกขว้างอยู่นี่แหละสนอมว่าซั่น โอ้ยสงสัยจะโพดน้ำเด้นี่ข้อยว่า เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่คนมดน่ะเห็นบ่นี่แต่ว่ามดนี่มดดำนี่ดีอยู่เขาว่า มดดำนี่มันได้กินเพลี้ยให้เรา แต่ว่ามดแดงนี่บ่เข้าท่าเลย มดแดงมันสิไอ้ กัดใจไอ้ไส้ในของหญ้าแหม ข้อยว่า เถียงกันกับพี่คิดอยู่นี่เพิ่นบ่เชื่อข้อย เพิ่นว่ามันบ่เฮ็ดอิหยังดอกพู้นน่ะ เอ้า ฟังแต่เว็บไซต์เนาะบ่ฟังข้อย เอ๊ะน้ำหลายโพดเดะนี่ ข้อยต้องเอาออกจากน้ำ มันสิเหลืองตายแล้วไม่ใช่เน่าตายแล้ว ดาวกระจายกำลังเป็นดอกเลยพี่น้อง บักพริกข้อยงามใบหลายกว่างามดอก เนี่ย ดอกขาวโอ๊กลูกอยู่ฟ้าวๆเด้อมันสิหนาวแล้วเด้นี่ อากาศเริ่มหนาวเริ่มมาเยือนแล้วนะ นี่พี่น้องสิได้กินอยู่เดะมันคือบ่เป็นพวงเป็นช่อเป็นช่อคือพี่หนิงว่าเนาะนี่ ดอกอันนี้งามงามเบิ่งพี่น้อง ดอกไม้ข้อยก็สะออนสะออนเดะ ข้อยสะออนดอกไม้พี่น้อง แต่แม่นดอกไม้เขางาม ดอกกุหลาบนี่ก็หอมหอม อันนี้ต้นเรียกผึ้งว่าซั้น สำหรับบีว่าซั้นว่า ว่าไป ผ้าข้อยก็อะยุอะยะอยู่ เห็นบ่นี่ เครือข้อยนี่ โอ้ย ต้นไม้ ก็เป็นโรคอย่างงี้เนาะ แก้บ่ไหวดอก ไปก็ไปซะละ บ่มีเวลามาดูแลดอกจ้ะ อันใดรอดก็กิน อันใดบ่รอดก็แล้วแต่นะคะ โอ้ย งานหลาย หัวกระจม นี่พี่น้องบักแตงกวาพันธุ์เดียวกัน อันนี้พอเก็บไปนี่พอละ ใบมันขึ้นขาวๆจั่งซี้เนาะนี่ เบิ่งอ้วนต้นเอ็นเต็นอยู่เห็นบ่นี่บ่ได้เว้าโพดเด้พี่น้องอีหลีเด้นี่ มีหน่วยน้อยอีกด้วยนี่ เห็นบ่เนี่ยอากาศมันหนาวเห็นบ่นี่ เหมือนอากาศเหมือนปลายฝนต้นหนาวเลยเด้อ โอ้ย ซัมเมอร์มันสิหมดแล้วเด้อีก2 อาทิตย์ ก็หมดแล้วเด้ซัมเมอร์ เอ้ยเร็วแท้ เห็นบ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเด้อเด้อนี่ อันนี้พันธุ์อิหยังบุนี่มันคือบักบวบแท้เบิ่งบักแตงกวาหยังมันคือบักบวบแท้พี่น้อง อันนี้ยังไม่กล้ากินเอาไว้ก่อนมันยังไม่ตรง ไหนวะ นี่กระถางนี่ เป็นเอ็นตัวเอ็นเตนอยู่เห็นบ่ แต่ว่าใบเหลืองแล้วก็สิไปบ้านเก่าได้ใบเขาก็ได้ ก็เป็นจั่งซี้น้ำก็หดดิ ใช่ล่ะ บัดยามคนสิมาเก็บแท้ๆหาบ่เห็น มันนั่นก็สิไปรีแก่โอ้ยเบิ่ง บักพริกปลูกใส่กระถางพี่น้อง เงาะก็อยากให้เป็นอยู่เดะเบิ่ง น่ะมันอยู่ใต้กระถางนั่นนี่เห็นบ่นี่โอ้พู้นน่ะตั้งขึ้นชะเนาะคะแงะขึ้น ทะเลโตนแท้ โอ้ยขอบคุณเด้ออีหล่าเอ้ย ที่ยังอยากเป็นหน่วยให้กินอยู่ นี่โอ้ดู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  นี่พี่น้องสองหน่วยอุ่นโตนเอ็นเตนเลย ปลูกก็พอได้กินอยู่เดะล่ะเนาะ มันก็ป่นกับแจ่วปลูกข้างสวนอยู่บ้านนี่ สวนหลังบ้านนั่นน่ะพี่น้อง พู้นน่ะบ้านข้อยละรกอยู่นี่ เห็นบ่ งานสวนแล้วบ่เป็นจักเที่ย มักฮอดไอ้จุลินทรีย์พู้นเดะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนอะไรก็ดูใน YouTube แล้วก็ทำเด้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็พอปานนั้นแหละ พู้นกล้วยไม้ข้อยเพลี้ยขึ้น เวียกหลายอีหลีว่ะ แล้วค่อยไปเก็บหน้าบ้านเดะบัดทีนี้ กะหล่ำ กะหล่ำห่อ เลยบ่ได้กิน นี่ แมงกินหมด จำไว้อย่าปลูก ซื้อกินโลด หัวละบ่กี่บาท ปลูกก็มันเสียเวลาเสียพื้นที่ซื่อๆนี่ อันนี้อยู่หน้าโรงรถ อยู่หน้าโรงจอดรถ นี่จ้ะเก็บเลย พันธุ์เดียวกัน หนามน้อยหนามใหญ่ซื่อๆ เอ๊ะมันตรงไปนี่พี่น้อง ข้อยเห็นผัวข้อยเตะกระถางอยู่เที่ยหนึ่ง หวานหวาน เดี๋ยวนะ ไปดูอีก สอนแต่ดอกอันนี้แหละ ดอกสีไอ้ม่วงขาวบ่ออกเลยปีนี้ ลาเวนเดอร์ โอ้ ผึ้งหลายคักนะ ดอกไม้เรียกผึ้งเห็นบ่มีตัวใหญ่ ผึ้งของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย ไก่มันตอดนะ นี่หน้าบ้านนี่บักเขือ เห็นบ่ 5 โมงถึง 6 โมงแล้ว บักเขือพี่น้อง มันคือเหลือง บักถั่วฝักยาวพันธุ์ของไทยเด้นี่ ปลูกใส่ถุง มันเกี่ยวขึ้นหัวอยู่นี่ Amazing บ่ Amazing คนไทยบ่ ขนาดบักพริกอะ งามงามเด้นี่ แต่ว่าดอกคือบ่สมต้นเนาะ อยู่สวนน่ะค่อยดกคักดกแน่ นี่เห็นบ่นี่ ไปแล้วนี่ บ่ฟื้นดอกค่ะ ออกดอกมาแล้วก็เตย เห็นบ่ หน่วยขาวบักเขืออิหยังก็มุกอิหยังไข่มุกอิหยังที่นี่มันแถวนั้น มันกับน้ำพริกว่าซั้น มันก็บ่ได้กินแล้วเนาะแบบนี้ งามอยู่เดะพี่น้อง ปีหน้าข้อยบ่ปลูกหลายปานนี้ดอก ข้อยสิปลูกน้อยๆ โอ้ เห็นบ่นี่ บักแตงกวา ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนี่ ข้างบ้านเห็นบ่ ต้นละหน่วยสองหน่วย พุ่มละหน่วย บ่แม่นต้นดอก ไอ้กระถางละหน่วยสองหน่วย ก็ได้กินอยู่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ พี่น้อง หน้าบ้าน หน้าบ้านอีหลีเด้ หม่องปลูกดอก เห็นบ่นี่ หม่องปลูกดอกไอ้ดอกไม้ เขาห้ามปลูกดอกไอ้ผักว่าซั่น เอ๊ะ มาห้ามข้อยเฮ็ดหยังบ้านข้อย แกงบักพริกอะ ขาวอักลากอยู่ อู้ย เสร็จส้มหมูกินกับส้มหมูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮ็ดดอกไม้ข้อย ไอ้ห่า พ่อใหญ่เข็ด ถงกอบแล้วหา สับ ดอกงามๆ โอ้ เพิ่นเด้อพี่น้อง ไปตำบักแตงเพิ่น นี่ได้กิน โอ้ย แดดส่อง เห็นบ่ สิเต็มตาอยู่เด้ ไป เข้าบ้าน